เจาะโมเดลใหม่ศูนย์การค้า central พัฒนาสู่ Semi outdoor and low carbon mall เป็นที่น่าจับตาของการค้าปลีกไทยในช่วงครึ่งปีหลัง ที่บริษัท central พัฒนาจำกัดมหาชน เตรียมแผนเปิดศูนย์การค้าแห่งใหม่ central เวสต์วิลล์ ปักหมุดสู่ศูนย์การค้าย่านการค้าแห่งใหม่ ทางตะวันออก ย่านราชพฤกษ์ พร้อมชูโมเดลศูนย์การค้า ศูนย์การทำศูนย์การค้าในรูปแบบใหม่ Semi outdoor and low carbon mall เป็นศูนย์การค้าในรูปแบบ Semi outdoor ของบริษัท central พัฒนา ได้มีการทำมาแล้วทั้งที่ central อีสต์วิลล์ central ศรีราชา และ central ชลบุรี นับเป็นโมเดลที่ประสบความสำเร็จด้วยดีไซน์ที่มีพื้นที่เปิดโล่งใกล้ชิดกับธรรมชาติ แต่ไม่ได้พูดถึง low carbon mall มากนัก ส่วนศูนย์การค้าแห่งแรกที่เปิดดำเนินการคือ central ลาดพร้าวได้เปิดมาร่วม สี่สิบ ปีแล้ว และมีรูปทรงเป็นอาคารอาคารขนาดใหญ่แบบปิด สำหรับการจัดทำ Semi outdoor และ low carbon mall จึงได้วางรูปแบบให้มีพื้นที่เปิดโล่งใกล้ชิดกับธรรมชาติมากกว่าศูนย์การค้าแห่งอื่นๆ โดยดีไซน์ให้มีพื้นที่เปิดโล่ง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้มากกว่าศูนย์การค้าทั่วไป การมีดีไซน์ พร้อมเปิดรับลมและแสงเข้ามาในพื้นที่ ทำให้อากาศไม่ร้อนและได้รับแสงสว่างจากธรรมชาติ อีกความแตกต่างกับการมุ่งเสนอพื้นที่สีเขียวมากขึ้น ทำให้กลายเป็นศูนย์การค้าสีเขียว ที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Eco Friendly Mall และเป็นศูนย์การค้าต้นต้นแบบที่ low carbon อย่างเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทย ทั้งหมดสอดรับกับเทรนด์ในโลกที่ผู้ประกอบการต่างมุ่งดำเนินโครงการดูแลสิ่งแวดล้อม และประหยัดพลังงานรวมถึงทำให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการมีความรู้สึกใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น สอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบัน อีกทั้งวางเป้าหมายในระยะต่อไปจะนำโมเดลนี้เป็นต้นแบบในการขยายสาขาใหม่ในอนาคต ที่เน้นให้มีพื้นที่ outdoor มากขึ้น และเพิ่มพื้นที่สีเขียวมากขึ้น แต่สัดส่วนพื้นที่สีเขียวในแต่ละศูนย์การค้าจะต้องอยู่กับขนาดพื้นที่และทำเล สำหรับศูนย์การค้า central เวสต์วิลล์ดีไซน์โดยเอเจนซี่ระดับโลกมีกำหนดการเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เป็นศูนย์การค้าที่มีขนาดพื้นที่ เก้าหมื่นสามพัน ตารางเมตร โครงการมีมูลค่า หกพันสองร้อย ล้านบาท มุ่งเจาะกำลังซื้อในย่านราชพฤกษ์ที่มีกำลังซื้อสูง เนื่องจากรายล้อมด้วยหมู่บ้านและฐานประชากรที่หนาแน่นถึง สี่จุดหนึ่ง แสนคน และมีโครงการหมู่บ้านกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า แสนยูนิต รวมถึงยังเปิดให้ศูนย์การค้าเป็น Petsumer มุ่งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรักสัตว์ ให้สามารถเข้ามาใช้ชีวิตในพื้นที่ร่วมกับสัตว์ได้ ซึ่งในปัจจุบันกลุ่ม Petsumer ในประเทศไทยมีจำนวนเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกปี อีกทั้งในศูนย์ที่มีการพื้นที่เปิดโล่งเพื่อให้ผู้คนเข้ามาร่วมทำกิจกรรมได้ตลอดทั้งวัน นางสาวนภารัตน์ ศรีวรรณวิทย์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายสายงานการเงินบัญชี และบริหารความเสี่ยงบริษัท central พัฒนาจำกัดมหาชนกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า central พัฒนามุ่งเคลื่อนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์สู่ความยั่งยืน หรือ Ecosystem for All ภายใต้หลัก อี เอส จี สู่เป้าหมาย Net Zero สองพันห้าสิบ โดยบริษัทคาดว่าใน ห้า ปีข้างหน้าจะลดการใช้พลังงานลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การวางนโยบายขยายศูนย์การค้าไปสู่การสร้างความยั่งยืนตามแผนธุรกิจ ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้วางงบกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ลงทุนด้านความยั่งยืน สำหรับศูนย์การค้า central เวส เวสต์วิลล์จึงสอดรับกับนโยบายของบริษัท ภาพรวมในปัจจุบัน central พัฒนามีโครงการบริหารจัดการทั้งหมดประกอบด้วย ศูนย์การค้ารวมทั้งหมด สามสิบเก้า โครงการ แบ่งเป็นศูนย์การค้า central สามสิบเจ็ด แห่ง ศูนย์การค้าเอสพลานาด หนึ่ง แห่ง และศูนย์การค้าเมกะบางนาภายใต้กิจกรรมร่วมค้าอีกหนึ่งแห่ง รวมถึงโครงการคอมมูนิตี้มอลล์ สิบเจ็ด โครงการ ขอบคุณที่มาของข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม